ที่นี่ก็คือ Patrika Gate เป็นซุ้มประตูสีชมพู ที่มีสีสันสวยงาม วันนี้ เรามาดูกันตอน จบทริปกำลังจะ กลับ ขึ้นเครื่องกลับบ้าน ประตูนี้ก็เป็นประตูที่ สีชมพูที่ทำขึ้นมาอย่างสวยงาม โอ้ตรงประตูก็จะมี ภาพวาดเรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์อยู่เยอะและก็วัฒนธรรมของ ราชสถาน และก็เป็นที่นิยมมาก ในการที่จะมาถ่ายรูป ช่วงที่มีประดับไฟกลางคืน สีสันสวยงาม Patrika Gate ประตูสีชมพู